พ่อบ้านหุ่นหมี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับ มื้อนี้มาพ้อมุมเก่ามุมเดิมนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิพาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆ คือเก่านะครับ มื้อนี้สิพาเฮ็ดหยัง สิพาอ่อมหอยนะครับ สับก้นไว้เรียบร้อยเนาะนะครับ ใส่หยัง ใส่อึนะครับ หรือฟักทองนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งส่วนผสมก่อนเนาะ ว่ามีหยังแน่นะครับ เบิ่งส่วนผสมนะครับพี่น้องนะครับ ก็สิมีบักอึนะครับ พริก มื้อนี้ใส่พริกสดเด้อ หัวหอมแดงนะครับ ตะไคร้ ผักกะแยงนะครับ อันนี้ผักชีลาวนะครับ ผักอีตู่ ข้าวเบือนะครับพ่อแม่พี่น้อง ข้าวสารแช่น้ำนะครับ หอยนะครับพ่อพี่น้อง นี่คือส่วนผสมหลักนะครับเนาะ ในส่วนของเครื่องปรุงนี่ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง ค่อยไปเบิ่งตอนที่พ่อบ้านหุ่นหมีปรุงเนาะครับเนาะ ว่ามีหยังแน่ ถ้าติดตามเบิ่งในคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เรามาตำข้าวเบือก่อนเนาะนะครับ ตำข้าวเบือใส่กับบักพริกเด้อพ่อพี่น้อง แล้วก็ใส่กับหัวหอมแดงนะครับ ตำข้าวเบือใส่กับพริกเนาะครับพ่อพี่น้อง ตำแหลกๆ เลยเด้อ พริกนี่ใส่หน่อยใส่หลายกันแล้วแต่เฮามักเนาะครับ มักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่กินเผ็ดก็ใส่หน่อยนะครับเนาะ มาเดี๋ยวหัวหอมแดงมาตำใส่เนาะครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิใส่ลงทีละหัวกันเนาะ เดี๋ยวมันสิฟงใส่ในตาครับ อ่ะ ข้าวเบือครับ ตำข้าวเบือใส่กับพริกกับหัวหอมแดง พอแล้วเนาะพ่อพี่น้อง ไป บัดนี้เราไปค้างน้ำร้อนกันเนาะครับเนาะ บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อพ่อพี่น้อง เดี๋ยวหอยก็สิมีน้ำออกมาอีกนะครับ อ่ะ น้ำเดือดแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เราเอาข้าวเบือที่ตำไว้ใส่เลยเนาะครับเนาะ กับคนเด้อ มันจั่งสิบ่ติดกันนะครับ แล้วก็ตะไคร้ใส่นะครับพ่อพี่น้อง ตามด้วยบักอึนะครับเนาะ ตามด้วยฟักทองนะครับ ถ้าให้บักอึมันสุกจักหน่อยก่อนเนาะ ค่อยเอาหอยใส่นะครับ บักอึสุกก่อนนะครับพ่อพี่น้อง เดี๋ยวเอาหอยใส่เลยเด้อ เดี๋ยวบักอึสิสุกโพดนะครับ มาคนจักหน่อย เดี๋ยวอันข้าวเบือมันสิติดก้นหม้อนะครับ ในช่วงจังหวะนี้เฮาก็ปรุงเลยนะครับพ่อพี่น้องนะครับ ผงชูรสช้อนหนึ่งนะครับเด้อ เกลือช้อนหนึ่งครับ ลืมบ่ได้ครับพ่อพี่น้อง สูตรเด็ดเฮานะครับเนาะ น้ำปลาร้าปรุงต้มนะครับ อันนี้ใส่ทัพพีเดียวเด้อ อย่าใส่หลายครับ เดี๋ยวมันสิเค็ม อ่อมหอยบ่มักเค็มนะครับเด้อ เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับ แล้วก็ซิมนะครับ ว่ามันแซ่บบ่แซ่บ ถ้าบ่แซ่บเฮาก็ค่อยปรุงน้ำปลาเนาะ หอยสุกแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเฮาก็ใส่ผักเลยเนาะ ผักกะแยงครับ ชีหอม โทษครับพ่อพี่น้อง พ่อบ้านลำผิด ผักชีลาวบ้านเฮาครับ คนแล้วก็ซิมเด้อ ถ้าแซ่บนะครับ ก็ใส่ผักอีตู่ ก็ปิดไฟครับพ่อพี่น้อง เพราะหอยสุกแล้วนะครับ อ่ะ พ่อพี่น้องชิมเนาะครับ เดี๋ยวเติมน้ำปลาจักหน่อยครับพ่อพี่น้อง เติมน้ำปลาจักหน่อยนะครับพ่อพี่น้อง อยากจางจักหน่อยอยู่ บ่ใส่หลายเด้อ เดี๋ยวสิเค็มครับ อ่ะ แล้วก็ปิดด้วยผักอีตู่เนาะครับเนาะ ผักอีตู่นี่แก่จักหน่อย อยู่สวนบ้านพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเด้อ เดี๋ยวแล้วปิดไฟเลยครับ โอ้ย หอม พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นไงครับ หน้าตาอ่อมหอยใส่บักอึ หรือใส่ฟักทองเนาะครับเนาะ สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี เป็นตาแซ่บบ่ครับ พ่อพี่น้อง หอมคักครับ นะครับ จังใดมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนี่เด้อ ให้เป็นกำลังใจให้พ่อบ้านหุ่นหมีนำนี่นะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สวัสดีครับ